ครับสวัสดีครับจากร้านเมกเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผม กับรถ Porsche นะครับผมวันนี้ได้ติดตั้งเป็นหูกระจกพับนะครับผม กระจกพับออโต้นะครับผมกระจกข้างนะครับผม นะครับ ครับโดยวิธีการใช้นะครับผมกดล็อกหนึ่งครั้งนะครับผมกระจกข้างจะพับเข้าไปนะครับผมกดล็อกครับผม เห็นไหมครับสังเกตที่กระจกข้างนะครับพับแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมถ้าเรากดสตาร์ทนะครับผมกระจกข้างนะครับผมก็จะกางออกนะครับผม นะครับจะกดสตาร์ทนะครับผม กดสตาร์ทครับ สังเกตที่หูกระจกด้านข้างนะครับ หูกระจกด้านข้างทำการคลายออกนะครับผมแสดง นะครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับหูกระจกข้างคลายออกนะครับ กดดับเครื่องยนต์ครับผม หูกระจกข้างได้ทำการพับกลับนะครับ ต่อมานะครับผมเราจะมาดูฟังก์ชันนะครับผม เมื่อเราเปิดกระจกข้างทิ้งไว้นะครับสี่บานนะครับผมนะครับ กระจกข้างสี่บานนะครับแล้วเราลงจากรถนะครับผม เราจะทำการล็อกรถนะครับเมื่อเราทำการล็อกรถกระจกข้างสี่บานนะครับก็จะเลื่อนขึ้นนะครับผม นะ กดล็อกครับผม กดล็อกแล้วนะครับเห็นไหมกระจกข้างเลื่อนขึ้นนะครับผม ทั้งสี่บานนะครับ หูกระจก ด้านข้างก็จะพับเก็บเข้าแล้วนะครับผม นะครับ ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรา จะมาดูกระจกเลื่อนลงนะครับผมโดยกดคลายล็อกนะครับผม กดคลายล็อกครับ ครับกระจกจะทำการเลื่อนลงให้นะครับผมทั้งสี่บานเลยนะครับผม นะครับ กดล็อกครับผม กระจกจะทำการเลื่อนขึ้นให้นะครับผมกดล็อกอีกรอบครับ นะครับรอบสองนะครับจะเป็นบานหน้าเลื่อนขึ้นนะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับผมนะครับเมื่อกดล็อกนะครับผมกระจกทั้งสี่บานจะ ทำการ ปิดให้อัตโนมัตินะครับผมนะครับ กดล็อกครับ กระจกเลื่อนขึ้นทั้งสี่บานนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูที่การเปิดท้ายบ้างครับผมกดที่เปิดท้ายนะครับผม ครับฝาท้ายจะเด้งขึ้นมานะครับผม กดปิดครับผม ฝาท้ายจะทำการปิดให้นะครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมกระจกพับนะครับผม ของรถคาเยนนะครับติดต่อได้ที่ร้าน Make Red Shop นะครับ ทั้งสองสาขานะครับผมขอบคุณครับ